Oh my god
โอ้สวัสดีพวก
เฮ้ยดีพวก
นายทำอะไรที่นี่อ่ะดูรถเหรอ
เออ ฉันแค่เดินผ่านมานะพวก
ฉันก็คิดว่านายมาดูรถเพราะวันนี้เขามีรถมือสองขายกันน่ะคนพลุกพล่านเลยนะก่อนหน้าเนี้ย
โอ้ใช่เหรอ
ใช่พวก สนใจมากสักคันหนึ่งอ่ะฉันสนใจนะแต่ฉันไม่มีเงินนะถ้าพูดตรง
ฉัน ยังไม่
แต่ละคนแต่งตัวแบบ
รู้อะไรสักเท่าไหร่เลย
สตรีทมากเลยอ่ะ
พวก
อู้แต่เดี๋ยวนะ ชุดนายแม่งโคตรเฟี้ยวเลยว่ะพวก
ขอบใจนะพวก
แบรนด์เนมทั้งตัวแสดงว่านายน่าจะมีเงินมากเลยสินะ
เออ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะพวก
โอ้พวกอย่ามาโกหกฉันเลยฉันมองดูชุดนายฉันก็รู้แล้วนะ
ฉันไม่มีจริงๆพวก
โอ้โหแล้วนายมาจากที่ไหนล่ะ
ฉันมา จาก เอเชียน่ะ
ฉันก็เอเชียพวก แต่นายดูไม่เหมือนคนเอเชียเท่าไหร่เลยนะนายมาจากเมืองไหนอ่ะ
ว้าว ฉันเป็นลูกครึ่งน่ะ เป็นลูกครึ่ง
ครึ่งอะไรอะพวก
เออ เออแม่ฉันเป็นคนเอเชียน่ะพ่อฉันเป็นคนอเมริกัน
โอ้อเมริกันแล้ว นาย นายประเทศอะไรอะคนประเทศอะไรอะ
เออ ของแม่ของฉันน่ะเหรอ
ใช่พวก
ประเทศไทยนะพวก
ว้าวฉันเจอพวกเอ้ยฉันก็คนไทยน่ะฉันก็ลูกครึ่งนะ
โอ้ โอ้
ออสเตรเลียน่ะ
ใช่เหรอพวก
ใช่พวก นายมาจากไทยอย่างเงี้ยเหรอฉันเจอคนไทยที่นี่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ
โอ้ยิน
ก็เลยดีใจเป็นพิเศษอะ
โอ้
เอ้ย
ฉันเองก็ดีใจเหมือนกันนะพวก
แต่ระวังไว้นะ ที่เนี่ย
อ่า
คน
งบอยู่
ผิวดำน่ะน่ากลัวพวกยิ่งพวกเราเอเชียด้วยนะ
ฉันอยากได้รถประมาณ
ฉันบอกให้นายระวังไว้
คันเก็บไว้ใช้นะมีไหมราคาดูหน่อย
เออ มันมีอะไร
มันเคยเกือบแล้วพวก ตรงๆนะ
ใช่เหรอพวก
เกือบจะเสียตัวแล้วน่ะ ทีที่ฉันรอดมาได้พวกสถานการณ์นั้น มันโคตรน่ากลัว
โอ้
ที่ไทยอาจจะไม่น่ากลัวเท่านี้พวกแต่ว่าอยู่ที่ระวังให้ดีพวก เอาไว้ฉันไปดูรถก่อนแล้วกันนะ
ขอบคุณนะพวก
โอ้นายชื่ออะไรอ่ะฉันลืม
เออฉันชื่อว่าอาเทโน
อะไรนะ
อาเทโน
นายเป็นคนไทยจริงหรือเปล่าเนี่ยพวก
จริงพวก
ชื่อนายไม่ใช่คนไทยเลยนะ
ฉันเป็นคนไทยฉันตอนนี้ฉัน มาหาพี่ชายด้วยนะฉันยังหาพี่ชายของฉันไม่เจอเลยนะฉันเพิ่งมาเนี่ย
ใครพี่ชายนาย
พี่ชายฉันชื่อซามูเอลอ่ะ
ใครวะน่ะฉันไม่รู้จักนะ ซามูเอลงั้นเหรอเอาว่านายชื่ออาเทนอะไรนะ
อาทิโนพวก
อาเทโนฉันเรียกนายว่าอะไรดีอ่ะ มันยากอะพวก
ชื่อ เรียกฉันชื่อเต็มก็ได้นะพวก
ชื่อเต็มชื่ออะไรพวก
อาทิโนลามี่นะพวก
อาเทโนลามี่อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
พวกลองนึกภาพนะถ้าฉันเจอนายข้างนอกแล้วฉันแบบว่าเฮ้ยอาเทโนลามี่มันจะยาวไปไหมอะ
เรียกอาเทียก็ได้พวก
เทียโอเคเดี๋ยวพวกได้เลยฉันชื่อคุณนะสรรพคุณน่ะ
โอ้
ใช่ฉันเป็นคนไทยไงใช่พวก
สรรพคุณ ได้เลยพวก
ดีที่รู้จักพวกขอให้เป็นวันที่ดี
โอ้ย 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 ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูเขินว่ะ กูเขินว่ะไอ้เหี้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยกูเขินว่ะ ไอ้เหี้ยทำไมตอนแบบตอนไม่เล่นเองกับตอนไม่เล่นเองมันคนละแบบกันเลยวะ ไอ้เหี้ยตอนไม่เล่นเองกูมาพูดแม่งอย่างชิวอะ แต่พอมาเล่นเองแม่งไปไม่เป็นเลยวะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย แล้ว พี่ซามูเอลอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห คนอย่างเยอะอะ โอ้ my god
กลับมาแล้วอ่ะ
เอา เอาไงดีวะเนี่ย
ซื้อข้าวที่ไหนอะพวก
ชีวิต ควรทำไงดีกับชีวิตวะเนี่ยตอนเนี้ย อยากจะบ้าวะ อืม
พวกอาบิ
โทรศัพท์กดอะไรวะผมมีโทรศัพท์อยู่อะ โทรศัพท์กดอะไรวะ เฮ้ย อะไรอะ กูกดผิดแล้วมันไปกลัวเด้งทั้งเซิร์ฟอะดิ ว้าย ว้าย ไปคนเราก็ต้องฝึกครับต้องฝึกต้องฝึกเดี๋ยวเราขอไปหายืนสักที่ครับสักแป๊บนึง หาสักที่นึงครับขอเข้าใจในการกดพวก ต่างๆก่อน ตอนนี้เราอาจจะยังไม่เข้าใจครับตอนนี้ ผมจำได้ว่าถ้าที่ผมจำได้ว่าก่อนที่ผมหลับเมื่อกี้เนี้ยผมจำได้ว่าเขาบอกว่าห้ามถามห้ามบอกว่าห้ามทำเป็นรูปมือ ให้เราพิมพ์ถาม แต่ผมจะเรียนรู้ด้วยตัวเองครับตอนนี้ขอหาที่ ชิวๆคนเดียวก่อนนะ โทรศัพท์กดอะไรวะ F1 เหรอ Citizen Export Key Coating ถอดเสื้อผ้า Billing อันนี้บิน F2 F3 ว้าย เฮ้ยว้ายเปิดทิ้งโทรศัพท์เอาไงอะเฮ้ย เฮ้ย เอาคืนมา ว้าย ตัว G เหรอก็ ไม่ใช่ V ไม่ใช่B ไม่ใช่ชี้ M อ๋อ ไอ้เหี้ยกูกดไปแล้วเว้ย อันนี้อะไรเนี่ย บอลจัวอะไรอ๋อลาก กด หุ้ย ภาษาไทยดิ สร้างรหัสอีกอุ้ยคนดูครับหลับตาหลับตาด้วยนะครับเดี๋ยวเห็นโทรศัพท์ผมนะ เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ผมไปนี่ หลับตาด้วยนะครับ โหสแกนหน้าอีกเฮ้ยไอ้เหี้ยถ้ามันจะเห็นหน้า OC ผมไหมอะ <laughs> ถ้าสแกนหน้ามันจะเห็นหน้า OC ผมไหมวะ ไม่เห็นเหรอโอเค โอเค เหี้ย เอาไงดีกับชีวิตกู สัตว์เอ้ย ชีวิตกูโคตรลำบากเลยวะ แล้วพี่ชายซามูเอลกูไปไหนวะเนี่ย แล้วแบบโอ้ โอ้เอา อุ้ย นี่พี่ซามูเอลกูไปไหนวะเนี่ย ว้าว ถ่ายเก็บไว้สักรูปด้านหน้าตอนมาครั้งแรก เก็บไว้ก่อน นี่เก็บไว้เป็นความทรงจำครับมาครั้งแรกวันตอน 4 ทุ่ม เฮ้ย เอาไงกับชีวิตดีวะ